โอเคครับ ลองมาเปิดประเด็นเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้มาจากข้อความแล้วก็บทวิเคราะห์ที่สกัดมาจากนวนิยายระดับตำนานเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เรื่อง The Bluest Eye ของ Toni Morrison ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นงานเขียนที่ทรงพลังแล้วก็ทิ้งร่องรอยไว้ในใจแบบสุดๆเลย
เป็นหนังสือที่อ่านแล้วสะเทือนความรู้สึกมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วเป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยคือเราจะพยายามกระเทาะเปลือกของประเด็นที่หนักอึ้งมาก นั่นก็คือกระบวนการที่คนคนหนึ่งยอมรับเอาการถูกปฏิเสธ ให้กลายมาเป็นความจริงในชีวิตของตัวเอง
อ่าฮะ
เราจะมาทำความเข้าใจกันว่ามาตรฐานความงามของสังคม หรือว่าแบบสายตาที่เราใช้มองกันและกันเนี่ย มันสามารถกัดกร่อนแล้วก็ทำลายความเคารพตัวเองของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่เปราะบางที่สุดได้ยังไงบ้าง
คือสิ่งที่น่าทึ่งมากเวลาที่เราดำดิ่งลงไปในบันทึกเหล่านี้นะคะ มันไม่ได้พาเราไปรู้แค่ผลลัพธ์ว่าเด็กคนหนึ่งมีสภาพจิตใจที่แตกสลายยังไง
อืม
แต่มันขุดลงไปลึกถึงต้นตอเลยค่ะว่าทำไมมนุษย์คนหนึ่งถึงสามารถเกลียดชังเผ่าพันธุ์แล้วก็เกลียดหน้าตาของตัวเองได้ถึงขนาดนั้น
คือเจาะลึกไปถึงโครงสร้างเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เลยค่ะ บริบททางสังคมแบบไหนการที่ค่อยๆ เพาะพันธุ์ความเจ็บปวดเหล่านี้ขึ้นมา มันเป็นการฉายภาพให้เห็นแบบแผลในใจที่ถูกส่งต่อกันมาเป็นทอดๆ อย่างเป็นระบบเลยล่ะค่ะ
ถ้างั้นเพื่อที่จะเห็นภาพนั้นชัดขึ้น เราคงต้องเริ่มจากความย้อนแย้งที่ตัวนวนิยายจงใจวางไว้ตั้งแต่หน้าแรก ๆ เลยถูกไหมครับ
อือหือ แบบเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ที่มีการหยิบเอาแบบเรียนของเด็กที่ชื่อ Dick and Jane ขึ้นมาเปิดเรื่อง แบบเรียนที่เด็กๆท่องกันว่า นี่คือบ้าน บ้านสีเขียวและขาว ครอบครัวแสนสุข
มีพ่อ มีแม่ มีหมา มีแมว
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งมันเป็นภาพจำลองของครอบครัวชนชั้นกลาง ผิวขาวที่สมบูรณ์แบบไร้ทิฏฐิมาก แต่ว่าพอเรื่องราวพลิกกลับมาสู่ชีวิตจริงอันแร้นแค้นของตัวละครหลักอย่างเพคโคลาบรีดเลิฟ
อ่าฮะ เด็กหญิงผิวสีที่บ้านเต็มไปด้วยความรุนแรง
มันกลายเป็นความขัดแย้งที่กระแทกใจมากครับ เหมือนเรากำลังมองดูโลกสองใบที่แบบ มันไม่มีวันซ้อนทับกันได้เลย
พอเราเอาภาพครอบครัวแสนสุขในแบบเรียนมาวางทาบกับชีวิตของแพโกล่าเนี่ย มันคือการตั้งคำถามถึงสิ่งที่เรียกว่าอิทธิพลของสายตาคนนอกค่ะ หรือ the outside gaze
The Outside Gaze
อืม
มันทำงานยังไงครับในเรื่องนี้
ลองนึกภาพตามนะคะ มีฉากหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้บาดลึกมาก คือตอนที่แพโกล่าเดินเข้าไปในร้านขายของชำของมิสเตอร์ยาโคโบสกี้เพื่อจะซื้อลูกอมที่ชื่อแมรี่เจน
ครับ
ผู้ชายผิวขาววัยกลางคนที่เป็นเจ้าของร้านคนนี้ เขามองลงมาที่แพโกล่าแต่มันไม่ใช่การมองเห็นมนุษย์คนหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่มองแบบมนุษย์เหรอฮะ
ใช่ค่ะ ข้อความในหนังสือบรรยายว่ามันเป็นสายตาที่ว่างเปล่า แล้วก็เจือไปด้วยความรังเกียจ เป็นเหมือนแบบสุญญากาศที่ไม่มีแม้แต่ความอยากรู้อยากเห็นในตัวเพื่อนมนุษย์เลยค่ะ
โหแค่คิดว่าผู้ใหญ่คนหนึ่งใช้สายตาแบบนั้นมองเด็กตัวเล็ก ๆ ก็รู้สึกสะเทือนใจแล้วนะฮะ
อืม จริงค่ะ
แล้วการที่เด็กคนหนึ่งต้องเผชิญกับสายตา ที่ว่างเปล่าแบบนั้น มันส่งผลยังไงกับข้างในจิตใจของเธอหรือเปล่าครับ
มันทำลายโลกทั้งใบของเธอเลยค่ะ เพราะสายตานั้นเองที่ทำให้เพโคล่ารู้สึกถึงความคงที่แล้วก็น่าสะพรึงกลัวของความดำมืดในตัวเธอ
อ่าฮะ
คือเธอไม่ได้โกรธเจ้าของร้านนะคะ แต่เธอรับรู้แล้วก็สรุปเอาเองว่า ความขยะแขยงที่เขามีต่อเธอ มันมาจากสีผิวของเธอเอง มาจากความอัปลักษณ์ที่เธอเชื่อว่าเธอมีค่ะ
แล้ววิธีที่เพโคล่าเลือกรับมือกับความรู้สึกไร้ค่านี้ ก็คือการสวดภาวนาขอให้ตัวเองมีตาสีฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ Blue Eyes
คือเธอปักใจเชื่อไปแล้วว่าถ้าเพียงแต่เธอมีดวงตาสีฟ้าแบบเด็กผิวขาว โลกใบนี้จะหันมาปฏิบัติกับเธอดีขึ้น
อืม
พ่อแม่ของเธออาจจะเลิกทะเลาะทุบตีกัน ถ้าต้องมองเข้ามาในดวงตาที่สวยงามคู่นั้น
แล้วความรู้สึกนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงลูกอมแมรี่เจนที่เธอซื้อมาด้วยนะคะ
ยังไงฮะ
เธอหลงไหลในความหวานของมันค่ะ แล้วก็หลงไหลรูปเด็กหญิงตาสีฟ้าที่อยู่บนห่อลูกอม ถึงขั้นที่เธอเชื่อว่า ในขณะที่เธอค่อยๆเคี้ยวแล้วก็กลืนกินลูกอมนั้นเข้าไปเนี่ย เธอได้กลืนกินความน่ารักเข้าไปด้วย
โห เหมือนกำลังพยายามเอาสิ่งนั้นเข้ามาในตัว
ใช่ค่ะ เหมือนเธอกำลังหลอมรวมตัวเองให้กลายเป็นสิ่งสวยงามนั้นเสียเอง มันคือการยอมจำนนแล้วก็รับเอาค่านิยมของคนอื่นมากดทับตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเรื่องราวก็ไม่ได้มีแค่การยอมจำนนใช่ไหมฮะ
อืม ไม่ค่ะ
เพราะมันมีการตัดสลับให้เห็นการรับมือที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ผ่านตัวละครที่ชื่อคลอเดีย ซึ่งเป็นผู้เล่าเรื่องในนวนิยาย
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะคลอเดียตอบโต้มาตรฐานความงามนี้ด้วยการกบฏเลยค่ะ
กบฏยังไงครับ
เมื่อเธอได้รับของขวัญคริสต์มาสเป็นตุ๊กตาเด็กผิวขาวตาสีฟ้า ซึ่งผู้ใหญ่รอบตัวต่างพร่ำบอกว่านี่คือสิ่งสวยงามที่สุดที่เด็กผู้หญิงควรจะรัก
ครับ
แต่แทนที่เธอจะกอดมัน เธอกลับรู้สึกเกลียดแล้วก็ทำลายมันทิ้งค่ะ เธอถึงขั้นชำแหละตุ๊กตาตัวนั้น แกะลูกตาถอดชิ้นส่วนออกมาดู
อื้อหือรุนแรงเหมือนกันนะฮะสำหรับเด็ก
ใช่ค่ะ เพื่อจะค้นหาให้เจอว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าความงาม ที่คนทั้งโลกหลงไหล และคอยบอกว่าเธอไม่มีวันเทียบได้นั้น มันซ่อนอยู่ตรงไหนของเศษพลาสติกพวกนี้กันแน่
เป็นการตั้งคำถามต่อค่านิยมที่ถูกยัดเยียดได้ดุดันมากครับ คือแทนที่จะยอมรับมันอย่างไร้ข้อกังขาแบบเพโกล่า เธอเลือกที่จะรื้อโครงสร้างมันออกมาดูเลย
ใช่ค่ะ พยายามหาเหตุผลว่าทำไมสังคมถึงยกย่องสิ่งนี้
แต่พอเราพูดถึงการยอมรับค่านิยมที่ถูกยัดเยียด ผมสงสัยมากว่าทำไมครอบครัวบรีดลาฟของเพโกล่าถึงไม่มีใครคิดจะลุกขึ้นสู้ หรือว่าตั้งคำถามแบบคอเดียบ้างเลย
อื
ทำไมพวกเขาทั้งครอบครัวถึงยอมรับสภาพนั้นอย่างหน้าตาเฉยครับ
คำตอบของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ผู้เขียนเรียกว่า เสื้อคลุมแห่งความอัปลักษณ์ค่ะ
เสื้อคลุมแห่งความอัปลักษณ์
ใช่ค่ะ ข้อความตอนหนึ่งอธิบายไว้น่าคิดมากว่า ครอบครัวบริตเลิฟไม่ได้อัปลักษณ์โดยกำเนิด แต่พวกเขาสวมความอัปลักษณ์นั้นราวกับเป็นเสื้อคลุมที่นายทาสมอบให้
อ่ะฮะ
ลองจินตนาการดูนะคะว่ามีเจ้านายผู้ทรงอิทธิพล ชี้หน้าบอกว่า พวกแกมันเป็นคนอัปลักษณ์
ครับ
แล้วพวกเขาก็มองไปรอบๆตัว มองไปที่ป้ายโฆษณาบิลบอร์ด มองไปที่ดาราในภาพยนตร์ แล้วก็พยักหน้ายอมรับกับตัวเองว่า ใช่ พวกเราอัปลักษณ์จริง
เหมือนถูกสภาพแวดล้อมตอกย้ำจนเชื่อไปแบบนั้น
ๆ ถูกต้องค่ะ จากนั้นก็เอาความอัปลักษณ์นั้นมาสวมใส่เป็นตัวตน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันโดยไม่คิดจะถอดออกเลย
ถ้างั้นเราลองมาเจาะลึกที่ตัวละครพ่อแม่ของเพโคล่ากันหน่อยดีกว่าฮะ เริ่มจากฝั่งแม่ก่อนเลย พอลีน
ได้ค่ะ
อะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งยอมรับเสื้อคลุมแห่งความอัปลักษณ์นั้นมาสวมใส่ได้ขนาดนั้นครับ
ชีวิตของพอลีนเป็นเรื่องของการถูกทำให้รู้สึกแปลกแยกมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ เธอมีเท้าที่พิการมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ไม่เข้าพวกมาตลอด
อืม
ความสุขเดียวที่ช่วยเยียวยาเธอได้คือการพาตัวเองหลุดเข้าไปในโลกของภาพยนตร์ค่ะ
เข้าไปดูหนัง
ใช่ค่ะ ที่นั่นเองที่เธอได้ซึมซับแนวคิดเรื่องความงามทางกายภาพ แล้วก็ความรักโรแมนติก ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วสองแนวคิดนี้แหละที่ย้อนกลับมาทำลายล้างชีวิตเธอมากที่สุด
เดี๋ยวนะฮะ แค่ความหลงใหลในภาพยนตร์กับความงาม มันกลายเป็นยาพิษทำลายชีวิตเธอได้ยังไงครับ
เพราะเมื่อเธอพยายามจะจัดแต่งตัวเองให้สวยเหมือนจีนฮาร์โล ดาราหน้าจอที่เธอชื่นชมแต่โชคร้ายที่เธอประสบอุบัติเหตุสูญเสียฟันหน้าไปหนึ่งซี่
อ่าฮะ
ระหว่างกินลูกอมในโรงหนังค่ะ
อ้าว
วินาทีที่ฟันซี่นั้นหลุดออกไป มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอยอมแพ้ เธอรู้สึกว่าไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน เธอก็ไม่มีวันไปถึงมาตรฐานความงามนั้นได้
เลยถอดใจไปเลย
ใช่ค่ะ เธอจึงเลิกพยายาม ปล่อยปละละเลยตัวเอง แล้วก็สวมกอดสถานะความอัปลักษณ์นั้นไว้อย่างสมบูรณ์เลย
โห คือมันไม่ใช่แค่เสียฟันซี่เดียว แต่มันคือการสูญเสียความหวังที่จะเป็นคนสวยไปเลย
ใช่ค่ะ
และสิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นคือ หลังจากที่เธอยอมแพ้กับชีวิตตัวเองและครอบครัว เธอกลับหนีไปพึ่งพิง แล้วก็สร้างโลกใบใหม่ในบ้านของคนผิวขาวที่เธอไปรับจ้างเป็นสาวใช้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ในบ้านของครอบครัวฟิชเชอร์ ซึ่งเป็นคนผิวขาวที่ร่ำรวย พอลีนได้ค้นพบความงาม ความสะอาด แล้วก็ความเคารพที่เธอไม่เคยได้จากที่ไหน
เขาปฏิบัติกับเธอดีเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่นั่นเธอถูกเรียกด้วยชื่อเล่นว่าพอลลี่ เธอมีอำนาจในการจัดการข้าวของเครื่องใช้หรูหรา เจ้านายผิวขาวยกย่องว่าเธอเป็นคนที่ขาดไม่ได้
อ่าฮะ
เธอจึงทุ่มเทปกป้องโลกที่สมบูรณ์แบบในบ้านคนผิวขาวอย่างสุดกำลังเลยค่ะ
ซึ่งมันนำไปสู่ฉากที่ผมว่าน่าจะสะเทือนใจที่สุดฉากหนึ่งในเรื่องนี้เลยฮะ
อืม ฉากพายเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือตอนที่พิโคล่าลูกสาวแท้ๆของเธอเดินทางไปหาแม่ที่บ้านหลังนั้น และบังเอิญทำพายเบอรี่ตกแตกเลอะพื้นครัวที่แม่ขัดจนเงาวับ
อืม
แทนที่คนเป็นแม่จะตกใจว่าแบบลูกเจ็บตรงไหนโดนบาดไหม
หรือเข้ามาดูแล
ใช่ฮะ แต่สิ่งที่พอลีนทำคือการพุ่งเข้าไปทุบตีด่าทอ แล้วก็ไล่เพโคล่าลูกตัวเองราวกับเป็นสิ่งสกปรกน่ารังเกียจเลย
ค่ะ
ก่อนจะหันไปปลอบประโลมเด็กหญิงผิวขาวที่เป็นลูกของเจ้านาย ที่ยืนร้องไห้ตกใจอยู่ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนหวานที่สุด
มันบาดใจมากจริง ๆ ค่ะฉากนี้
มันเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงการแตกสลายของความเป็นแม่ ที่ถูกโครงสร้างทางสังคมบีบอัดจนบิดเบี้ยวไปหมดเลยนะฮะ
มันคือการผลักไสเลียดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง เพื่อปกป้องความสมบูรณ์แบบของคนผิวขาวที่เธอเทิดทูนค่ะ
อืม
และถ้าภาพของพอลีนว่าหนักหนาแล้ว ลองหันมามองที่ตัวละครชอลลี่ผู้เป็นพ่อของเพโคล่าบ้าง รอยร้าวของผู้ชายคนนี้ยิ่งลึกและมืดมิดกว่ามากค่ะ
โชลี่คนนี้ดูเป็นผู้ชายที่อันตรายมากเลยนะฮะ
ภายนอกชอลลี่ดูเป็นผู้ชายที่โหดร้าย อันตราย ขี้เมา แล้วก็ใช้ความรุนแรงค่ะ แต่ถ้าเราถอยกลับไปดูจุดเริ่มต้นของชีวิตเขา เราจะพบโศกนาฏกรรมของการถูกทอดทิ้งตั้งแต่ลืมตาดูโลกเลย
เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ
เขาถูกแม่แท้ๆทิ้งไว้ในกองขยะข้างทางรถไฟตั้งแต่อายุเพียง 4 วันเท่านั้นค่ะ
4 วันเองเหรอฮะ โห แค่เริ่มต้นชีวิตก็ถูกโยนทิ้งราวกับขยะแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วบาดแผลอะไรที่กรีดลึกลงไปจนทำให้เขากลายเป็นผู้ชายที่อันตรายได้ขนาดนั้นครับ
เหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาเกิดขึ้นตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นค่ะ วันหนึ่งเขาและเด็กสาวที่ชื่อดาลีน แอบไปมีความสัมพันธ์กันในป่า
อ่าฮะ
แต่อยู่ๆก็มีชายผิวขาวสองคนถือปืนและไฟฉายเข้ามาเจอ ชายผิวขาวเหล่านั้นไม่ได้จับกุมพวกเขานะคะ
แล้วพวกเขาทำอะไรฮะ
เขากลับบังคับให้ชอลลี่มีเพศสัมพันธ์กับดาลินต่อไปค่ะ โดยที่พวกเขายืนเอาไฟฉายส่อง แล้วก็หัวเราะเยาะอย่างสนุกสนาน
เดี๋ยวนะ ถูกบังคับให้ทำแบบนั้นด้วยมีคนเอาไฟฉายส่องเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นการทำลายศักดิ์ศรีที่รุนแรงมาก
เด็กผู้ชายคนหนึ่งจะรับมือกับเรื่องเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแบบนี้ยังไงฮะ เขาไม่เคียดแค้นชายผิวขาวสองคนนั้นไปตลอดชีวิตเลยเหรอครับ
นี่แหละค่ะคือจุดพลิกผันทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนมาก ชอลลี่ไม่สามารถเกลียดชายผิวขาวสองคนนั้นได้ค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะฮะ
เพราะลึกๆในจิตใต้สำนึกเขารู้ว่าถ้าเขาปล่อยให้ตัวเองเกลียดชังคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเขาอย่างสิ้นเชิง ความเกลียดชังนั้นจะย้อนกลับมาเผาผลาญแล้วก็ทำลายตัวเขาเองจนแหลกสลายค่ะ
คือจิตใจมันสร้างกลไกป้องกันตัวเองขึ้นมา
ใช่ค่ะ สิ่งที่จิตใจเขาทำเพื่อเอาตัวรอดคือการหันเหความโกรธแค้นทั้งหมดไปที่ดาลีนแทน
ไปเกลียดเด็กผู้หญิงที่ถูกกระทำด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ เขาเกลียดเธอผู้ซึ่งเป็นพยานรู้เห็นในความไร้ทางสู้ ความอ่อนแอ แล้วก็การสูญเสียศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายของเขา
เป็นการบิดเบี้ยวของจิตใจที่น่ากลัวมากครับ คือเลือกที่จะทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า แทนที่จะเผชิญหน้ากับต้นตอของความเจ็บปวด
อืม ใช่เลยค่ะ
และผมจำได้ว่ามันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เมืองเมคอน ที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ชอลลี่หลุดจากการเป็นมนุษย์ไปเลย
อ่าฮะ ตอนไปหาพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เขาไปตามหาพ่อแท้ๆของเขาอะฮะ
หลังจากบอบช้ำจากเหตุการณ์นั้น ชอลลี่ตัดสินใจหนีออกจากบ้านเกิด เพื่อไปตามหาแซมสันฟูลเลอร์พ่อแท้ๆของเขาค่ะ ด้วยความหวังลึกๆว่าพ่ออาจจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้เขาได้
ครับ
แต่เมื่อเขาไปเจอพ่อกำลังเล่นพนันอยู่ ทันทีที่เขารวบรวมความกล้าเข้าไปแนะนำตัว สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือการด่าทอแล้วก็ไล่ตะเพิดอย่างหยาบคายค่ะ
โดนปฏิเสธอีกแล้ว
วินาทีที่ถูกพ่อแท้ๆปฏิเสธซ้ำอีกครั้ง ความกลัวและความเสียใจมันตีตื้นขึ้นมาจนเขาสติแตกควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ ถึงขั้นกลั้นอุจจาระไม่อยู่จนเลอะกางเกงกลางถนนเลยค่ะ
โห
เขาต้องวิ่งหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานอย่างน่าสมเพช
มันคือความอัปยศที่ถึงขีดสุดจริง ๆ เลยนะครับ แล้วในความมืดมิดใต้สะพานวันนั้นมันเปลี่ยนเข้าไปยังไงฮะ
การหลบซ่อนตัวใต้สะพานในวันนั้น คือการที่ชอลลี่ได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ
หลุดพ้นในที่นี้คือยังไงครับ
เขาละทิ้งกรอบของสังคมศีลธรรม แล้วก็ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี กลายเป็นคนที่มีอิสระอย่างอันตรายค่ะ
อิสระอย่างอันตราย
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อคนคนหนึ่งถูกพรากทุกอย่างไป จนไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ไม่มีความผูกพัน ไม่มีใครให้แคร์เขาก็สามารถทำเรื่องโหดร้ายได้ทุกอย่าง โดยไม่รู้สึกรู้สาอะไรอีกต่อไปค่ะ
ฟังดูแล้วครอบครัวนี้ถูกบดขยี้ทั้งจากโลกภายนอกแล้วก็จากบาดแผลข้างในเลยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ ทั้งระบบเลย
แต่พอเราขยับออกมามองภาพกว้างขึ้น บันทึกส่วนนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การชี้ให้เห็นการกดขี่จากคนผิวขาวต่อคนผิวสีเท่านั้นนะครับ แต่มันยังชำแหละให้เห็นถึงการเหยียดสีผิวภายในชุมชนเดียวกัน หรือ internalized racism ได้อย่างเจ็บปวดไม่แพ้กันเลย
เรื่องนี้ชัดเจนมากค่ะ
เราเห็นภาพนี้ชัดมากผ่านตัวละครเด็กหญิงที่ชื่อมอรินพิล
ใช่ค่ะ มอรินเพียวคือภาพสะท้อนของการสร้างลำดับชั้นทางสีผิวในหมู่คนผิวสีด้วยกันเองค่ะ
อ่าฮะ
เธอเป็นเด็กหญิงผิวสีอ่อนหรือที่เรียกว่า High Yellow เธอเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย มีเสื้อผ้าสวยงาม เธอเป็นที่รักของคุณครูและเพื่อนๆทุกคนแทบจะบูชาเธอเลยค่ะ
ดูสมบูรณ์แบบไปหมด
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายเธอกลับใช้สิทธิพิเศษทางสีผิวนี้ หันมาเหยียดหยามและทำร้ายพิโคล่าในตอนที่ทะเลาะกัน เธอตะโกนใส่พิโคล่าว่าฉันน่ารัก ส่วนเธออับลักษณ์
อือหือ มันเหมือนกับว่าโครงสร้างการกดขี่ของคนผิวขาว ถูกรับช่วงต่อแล้วก็ส่งผ่านออกมาทางปากของคนผิวสีด้วยกันเองเลยนะฮะ
เป็นการส่งทอดความเกลียดชังที่น่ากลัวมากค่ะ
แล้วมันไม่ได้มีแค่เคสของมอรีนด้วย ยังมีครอบครัวของเจโรดีนและลูกชายของเธอที่ชื่อจูเนียร์
อ่าฮะ กลุ่มคนแบบเจโรดีนเนี่ยถูกอธิบายเป็นกลุ่มเด็กหญิงสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อลบล้างสัญชาตญาณหรือที่เรียกว่า funkiness ออกไปให้หมด
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อทำตัวให้เข้ากับมาตรฐานแบบคนผิวขาวค่ะ เจโรดีนถึงขั้นสอนจูเนียร์ลูกชายของเธอให้ขีดเส้นแบ่งแยกอย่างชัดเจน ระหว่างคนผิวสีที่สะอาดสะอ้าน ซึ่งหมายถึงครอบครัวของพวกเขา
ครับ
กับนิโกรที่สกปรก ซึ่งหมายถึงคนแบบครอบครัวบรีดเลิฟ
โอ้โห แบ่งแยกกันเองขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ และการปลูกฝังแนวคิดแบบนี้แหละที่นำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงในเวลาต่อมา เมื่อจูเดียหลอกล่อเพโคล่าเข้าไปในบ้าน แล้วเขาก็ทารุณกรรมแมวสีดำตัวโปรดของแม่จนตาย ก่อนจะโยนความผิดทั้งหมดให้เพโคล่าค่ะ
แล้วประเด็นคือ พอเจอราดินกลับมาเห็นภาพแมวตาย แทนที่เธอจะถามหรือว่าแบบสืบหาความจริง
อืม
สิ่งที่เธอทำคือการมองเพโคล่าด้วยความขยะแขยง มองทะลุรอยขาดบนเสื้อผ้าของเด็กหญิง มองทะลุความยากจนแล้วก็ด่าทอไล่เธอออกจากบ้านด้วยคำพูดที่ลดทอนความเป็นมนุษย์มาก
ใช่ค่ะ
เธอมองเพโคล่าไม่ต่างจากคราบสกปรกที่ต้องรีบกวาดทิ้งไปจากบ้านอันแสนสะอาดของเธอเลยฮะ
ซึ่งพอมาถึงจุดนี้มันเกิดความย้อนแย้งที่น่าตลกร้ายมากเลยนะคะ
ยังไงครับ
ในขณะที่ทั้งสังคม โรงเรียน ครอบครัวคนรวย หรือแม้แต่คนผิวสีที่พยายามยกระดับตัวเอง ต่างพากันผลักไสแล้วก็เหยียดหยามเพโคล่า คุณรู้ไหมคะว่าใครคือผู้ใหญ่กลุ่มเดียวในเรื่องที่ปฏิบัติต่อเพโคล่าอย่างอ่อนโยน และให้เกียรติเธอในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
โสเพณี3คนที่อาศัยอยู่ชั้นบนของบ้านเธอใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะไชน่าโพแลนด์แล้วก็มิสมารี
มันเป็นจุดแวะพักที่คาดไม่ถึงจริง ๆ นะครับ หญิงเหล่านี้คือคนที่สังคมตราหน้าว่าไร้ศีลธรรม
อืม
แต่พวกเขากลับไม่แคร์มาตรฐานจอมปลอมของสังคมเลย พวกเขาพูดคุยกับเพโคล่า หัวเราะกับเธอ แล้วก็ไม่เคยมองว่าความยากจน หรือสีผิวของเพโคล่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเลยครับ
มันสะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าศีลธรรมที่สังคมสร้างขึ้นมา บางครั้งมันก็เป็นแค่เครื่องมือในการกดทับคนอื่นค่ะ
จริงที่สุดเลยฮะ
เมื่อเราถอยออกมาดูภาพรวมของทั้งหมดที่เราคุยกันมา ประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่คือ ความตายของความเคารพตัวเองหรือ the death of self-esteem ค่ะ
อ่าฮะ
การที่คนคนหนึ่งจะเกลียดตัวเองได้ขนาดเนี้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ ไม่มีใครเกิดมาแล้วเกลียดตัวเองเลยค่ะ
ครับ
แต่เมื่อเด็กที่เปราะบางคนหนึ่งต้องเติบโตมาในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ภาษาในแบบเรียน กฎหมาย ภาพตัวแทนความงามในสื่อ ไปจนถึงสายตาของคนในชุมชนเดียวกัน
ต่างพากันตอกย้ำความด้อยค่าของเธอทุกวันวัน
ใช่ค่ะ การล่มสลายของจิตใจก็กลายเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงได้ง่ายเลย
เรื่องนี้มันกำลังตั้งคำถามสำคัญกับพวกเราทุกคนเลยนะครับว่าในชีวิตประจำวันเราเคยมองใครด้วยสายตาแบบว่างเปล่า แล้วก็เจือความรังเกียจแบบเจ้าของร้านชำคนนั้นไหม
อืม น่าคิดค่ะ
หรือใช้สายตาแบบเจโรดีนที่มองคนอื่นเป็นแค่คราบสกปรกหรือเปล่า และที่สำคัญกว่านั้นเลย คือสายตาและค่านิยมแบบไหน ที่เราเผลอรับเข้ามาประเมินคุณค่าของตัวเราเอง
ซึ่งนั่นนำไปสู่บทสรุปแล้วก็การทิ้งทวนที่ทรงพลังมากในตอนท้ายของเรื่องค่ะ
ครับผม
มีการพูดถึงภาพของคลาวเดียแล้วก็ฟรีดาพี่สาวของเธอ ที่พยายามปลูกเมล็ดดอกดาวเรืองหรือ Marigolds ในฤดูใบไม้ร่วงปี 1941
ดอกดาวเรือง
ใช่ค่ะ พวกเด็กๆ ปลูกมันด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยมว่า ถ้าดอกดาวเรืองนี้เติบโต มันจะเป็นเหมือนเวทมนต์ที่ช่วยชีวิตทารกในครรภ์ของเพโคล่าให้ปลอดภัยได้
เป็นความหวังของเด็กๆเนอะ
แต่สุดท้ายเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นกลับไม่เคยงอกเงยขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆ โทษตัวเองมาตลอดหลายปี โทษว่าพวกตนคงปลูกมันลึกเกินไป ฝังกลบดินแน่นเกินไปเมล็ดพันธุ์ถึงได้ตายลง
แต่พอเวลาผ่านไปฮะ เมื่อเด็กๆเหล่านั้นเติบโตขึ้น พวกเขาถึงเพิ่งเข้าใจความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่า
อืม
ว่าแท้จริงแล้วความล้มเหลวของการเจริญเติบโตเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเมล็ดพันธุ์ หรือว่าวิธีการปลูก แต่อยู่ที่พื้นดินต่างหากที่ไม่ยอมให้ผลผลิต
ใช่เลยค่ะ
พื้นดินของสังคมนั้นมันแข็งกระด้าง แล้วก็เต็มไปด้วยพิษร้ายเกินกว่าที่จะยอมให้ความหวังสีเขียวใดๆผลิตบานขึ้นมาได้ต่างหาก
เป็นอุปมาอุปไมยที่ลึกซึ้งมากค่ะ มันไม่ได้ผิดที่เด็กๆที่เปราะบางเหล่านี้ แต่ผิดที่สภาพแวดล้อมที่รายล้อมพวกเขาต่างหากที่ทำลายพวกเขาจนย่อยยับ
ถ้างั้นก่อนที่เราจะลากกันไปในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ ผมอยากชวนพวกเราทุกคนลองมองย้อนกลับมาที่โลกยุคปัจจุบันที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ครับ
ค่ะ
ในยุคที่โซเชียลมีเดียอัลกอริทึมแล้วก็หน้าจอสมาร์ทโฟน เป็นตัวกำหนดมาตรฐานความงามและความสำเร็จอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม เห็นภาพเลยค่ะ
เราต้องตั้งคำถามแล้วล่ะครับว่า วันนี้พวกเรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์ ลงในผืนดินที่เป็นพิษ รูปแบบใหม่หรือเปล่า
อ่ะฮะ
ด้วยอัลกอริทึมที่คอยป้อนภาพความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง และการเปรียบเทียบที่ไม่สิ้นสุด มีจิตใจของเด็กๆ และผู้คนที่เปราะบางอีกกี่ล้านคน ที่กำลังพยายามจะเบ่งบานในดินแดนรกร้างทางดิจิทัล
ที่คอยตอกย้ำว่าพวกเขายังดีไม่พออยู่ทุกวินาที
ใช่ครับ ฝากไว้ให้พวกเราลองนำไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ